ในป่ากว้างใหญ่ มีช้างน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่า ปิ๊งป่อง เขาเกิดมาพร้อมหูที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าช้างตัวอื่นๆ จนเพื่อนๆล้อว่า “เฮ้ย หูนายจะบินได้แล้วมั้ง <laughs> หูนั่นเอาไปปัดยุงให้เราด้วยสิ! ” ปิ๊งป่องรู้สึกเสียใจมาก เขาพยายามพับหูให้เล็กลง แต่ก็ทำไม่ได้ วันหนึ่ง เขาแอบไปนั่งร้องไห้หลังต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้น มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาจากพงหญ้า “ช่วยด้วย ลูกกระต่ายหลงทาง มีควันไฟจากอีกฟากป่า!” ปิ๊งป่องยืนขึ้น หูของเขาโบกไปมา และเขาได้ยินเสียงอ่อนโยนจากทิศทางที่คนอื่นไม่ได้ยิน “อยู่ตรงนั้น ผมได้ยินเสียง” เขาร้อง เขารีบวิ่งนำทาง ใช้หูใหญ่ของเขาฟังและพัดควันให้ค่อยจาง จนสามารถช่วยลูกกระต่ายออกมาได้อย่างปลอดภัย เพื่อนๆต่างมองตะลึง และพูดว่า “ถ้าไม่มีหูใหญ่ของปิ๊งป่อง เราคงช่วยไม่ได้” ปิ๊งป่องยิ้มกว้าง แล้วพูดว่า “ของที่ดูแปลก อาจกลายเป็นของวิเศษได้ ถ้าเราใช้มันให้ถูกทาง”